ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆนัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำการต่อหลอด ห้า ยู สี่ นะ นะครับ ต่อกันแบบสดๆนะครับ หลอด ห้า ยู สี่ ไฟจุดไส้หลอด ห้า โวลต์ ไฟจุดไส้หลอด ห้า โวลต์นะครับ สามจุดห้า แอมป์ คือสเปคเนี่ย สาม แอมป์ แต่ว่าผมเผื่อกระแสไว้ที่ สามจุดห้า แอมป์ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ในตัวไฟจุดไส้หลอดนะครับ เราจะเข้าที่ขาสองกับขาแปดนะครับ ขาสองกับขาแปด นับตามเข็มนาฬิกานะ มันจะมีบ่า เขาเรียกว่าไกด์อยู่นะครับ มีบ่าไกด์อยู่ที่นี่นะ หนึ่ง ขอดูก่อน อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดอยู่นี่ หนึ่ง สอง สองอยู่นี่นะครับ ฉะนั้นเราก็ทำการ ต่อไฟจุดไส้หลอดนะครับ ที่ขาสองกับขาแปดนะครับ สายมันน่าจะตัดสั้นไป ปอกสั้นไปแล้วก็เพิ่มความยาวให้มันหน่อยนึงอ่านะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้สอดเข้าไปในรูของตัวซ็อกเก็ตฮาร์ดไวร์นะ ตัวนี้เป็นแอมป์หลอด แปดศูนย์เจ็ด นะครับ แอมป์หลอด แปดศูนย์เจ็ด เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะ ทำให้ฟังเองนะครับ ปึ๊บ ผมจะพับขาขึ้นนิดนึง ที่ขาแปดนะ เมื่อกี้ครับ นี่อากาศค่อนข้างที่จะดีนะ ปึ๊บ ครับ เราต่อไปหนึ่งขาแล้ว มันก็จะมีพวก สายต่างๆที่มันเล็ดแพมออกมานะครับ แพมนะครับ ใช้คำว่าแพม นะครับ แล้วก็ทำการตัดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปขาสอง ขาสองก็ยัดเข้านี่แล้วกัน นี่ สองขาแปด ชึบ พับนิดนึงนะครับ สายมันจะค่อนข้างจะใหญ่เพราะว่ากระแสมันเยอะ นะ คนพันหม้อเขาก็เลยเผื่อสายมานะครับ เพราะว่าน่าจะใช้ลวดเส้นใหญ่ นะ โวลต์น้อยๆกระแสเยอะเนี่ย น่าจะเป็นลวดที่มันเส้นใหญ่ นะครับ คนพันหม้อเขาก็จะทำสายที่โผล่มาจากหม้อเนี่ย ให้มันใหญ่ตาม เพื่อรองรับนะครับ ขาสองกับแปด อืม ผมจะล็อก cable tie ไว้ดีกว่า หลอด ห้า ยู สี่ นะครับ เป็นซ็อกเก็ตแปดขานะ ซ็อกเก็ตเดียวกันกับ EL34 เค ที แปดแปด นะครับ ซ็อกเก็ตเดียวกัน เป็นแปดขา ผมจะใช้ซ็อกเก็ตแบบ hardwire นะครับ มัน hardwire จะมีรูกลมๆอย่างนี้ ถ้าเป็นแบบ พี ซี บี เนี่ย มันจะมี เดือยแหลมๆลงไปนะ อันนั้นจะเป็นแบบ พี ซี บี นะครับ โอเค เข้านี่ ให้มันห่างๆกันหน่อย นะครับ ต่อไป ไฟที่มันจะออกมาเนี่ย มันจะออกจากขาแปดนะ นะครับ ไม่ต้องงงนะครับ หลอดแบบ Direct Heat นะครับ ไฟที่ออกมา จะมาออกที่ขาแปดนะครับ ย้ำนะครับ และเข้า C ตัวแรกต้องไม่เกิน สี่สิบ ไมโครฟารัด นะครับ C ตัวแรกต้องไม่เกิน สี่สิบ ไมโครฟารัด เพื่อนๆฟังให้ดีนะ ไฟออกจากขาแปดนะครับ ไฟออกจากขาแปด ไฟ ดี ซี นะ C filter ตัวแรกนะครับ ต้องไม่เกิน สี่สิบ ไมโครฟารัดนะ ตามสเปคหลอดเขาระบุไว้นะครับ ฉะนั้น ผมก็ต้องบัตรคีย์ออกจากขาแปดมานะ มาเข้า C ตัวแรกนะครับ ซึ่ง C ตัวแรกที่ผมใช้เนี่ย เป็น C น้ำมัน นะครับ สีตัวแรกที่ผมใช้เป็นสีน้ำมันนะ นี่หนึ่งไมโครฟารัด นี่คือเหตุผล ที่ว่าทำไม แอมหลอดสมัยก่อน เขาถึงใช้สีน้ำมันนะครับ ก็คือหลอด Rectify เนี่ยหลอด ห้า ยู สี่ นะครับ มันถูกจำกัด ด้วยสเปคนะครับ C ตัวแรกนะครับ ต้องไม่เกิน สี่สิบ ไมโครฟารัดนะตามที่ผมได้บอกไว้นะ ผมก็เลยจะใส่สีน้ำมันเข้าไป นะครับ อันนี้จะได้ไฟ ส่วนอีกข้างหนึ่งของสีน้ำมันก็คือกาวนะครับ ไปลงกาว ว่าสายสีดำมีไหม มีอยู่นะครับ ผมจะใช้สายสีดำเป็นกาว นะ ในการทำแอมป์หลอดรอบนี้นะครับ สายสีดำจะเป็นกาวทั้งหมดนะครับ หลอด แปดศูนย์เจ็ด ก็ จะเป็นหลอดหัวจุก หลอดหัวจุก เป็นหลอด ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ฝรั่งบอกว่าเสียงดีนะ แต่ผมยังไม่เคยลอง นี่กำลังลอง นะครับ <coughs> ส่วนหลอดปรีเนี่ย ก็จะเป็น สิบสอง เอ วาย เจ็ด นะครับ จะจัดวงจรแบบ เอส อาร์ พี พี นะ อยากลอง เอส อาร์ พี พี นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิป อ่า เป็นตัวปรีไปแล้ว เอส อาร์ พี พี ตัวนี้ก็จะมาทำลงในแอมป์หลอดเลยนะครับ วงจรเดียวกันนะครับ ชึบ ลงเก้า ครับ ก็เป็นกาวไฟสูงไปนะ ที่นี่จะเป็นกาวไฟสูง เป็นสตาร์กาวนะเห็นไหม กาวทุกส่วนจะมารวมกันที่นี่ นี่ พื้นฐานนะครับ พื้นฐานของการประกอบแอมป์นะ พื้นฐานของการประกอบแอมป์นะครับ เห็นกาวรวมไหม หางปลาครับ ใช้หางปลา โอเค แล้วก็เล็มๆมันนิดนึง ทีนี้ผมก็จะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ เทคนิคอย่างหนึ่งก็คือผมจะ bi-cap ด้วย C Electrolyte เดี๋ยวผมไปหา C ก่อนนะ นี่ครับ ก็คือ C Electrolyte C ปกตินี่แหละครับ ที่เราใช้กันในเครื่องเสียงนะ ผมจะ bi-cap ค่าที่มันไม่เกิน สิบ ไมโครนะครับ โวลต์จะเยอะหน่อยนะ ห้าร้อย โวลต์ ก็คือการเลือกโวลต์ของ C เนี่ย เราก็ต้องดูที่ไฟ ดี ซี ที่มันจะออกมานะครับ เราต้องคำนวณไฟ ดี ซี นะครับว่าออกมาเท่าไหร่ อย่างตัวนี้มันออกมาประมาณ สองร้อย เกือบ สามร้อย โวลต์ ผมก็จะเผื่อไว้ ห้าร้อย โวลต์นะครับ เผื่อไว้นะ เทคนิคง่ายๆครับอันนี้ แต่ไม่ควรมองข้ามนะครับ ง่ายแต่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณใช้โวลต์ต่ำๆเนี่ยระเบิดนะครับ สำหรับตัว C ทุกชนิดนะ ถ้าทนแรงดันไม่ได้ มันจะฟู่ระเบิดมีควันนะครับ เป็นไก่ย่างนะครับ โอเค ผมจะทำการบัดกรีลงไป เขาเรียกว่าการ bi-cap ก็คือการขนานนี่แหละเพื่อนนะครับ เรียบร้อย อ่า ตาม step นะครับ ไฟออก C ต่อไปก็จะเป็นโช้คครับ โช้คมันจะมีอยู่สองสายแบบนี้นะ แล้วก็เข้าโช้คครับ L นะครับ ขดลวด L ใช้ ห้า เฮนรี่ครับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะ สำหรับ แปดศูนย์เจ็ด นะครับ ผมก็จะเดินมาทางเดียวกันเนาะ ทางนี้ จัดสายหน่อย ปึ๊บ โช้ควางข้างบนนะครับ รอบนี้ จะออกไปที่โช้ค อ่า แล้วก็วัดสายตัด ชึบ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ลองวัดค่า L ดู ก็จะใช้ตัว Multi Function Tester นะครับ ซื้อมาจาก อืม Made in China นะครับ ก็จะหนีบไปที่สายของโช้คครับ ไม่รู้จะวัดได้หรือเปล่านะ Test กด Test หนึ่งที Start สี่สิบเก้า โอห์ม อืม ได้ประมาณเจ็ดเฮนรี่นะครับ ก็ไม่ตรงนะครับ ก็นิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เจ็ดจุดเจ็ด เฮนรี่นะครับ โอเค เจ็ดจุดเจ็ด เฮนรี่ครับ สองพันห้า เฮนรี่นะครับ อืม ไม่เป็นไร อาจจะเป็นที่เครื่องมือวัด <coughs> เมื่อทำการ test โช้คไปเรียบร้อยนะ เราก็ทำการบัดกรีเข้าไป เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันมีค่าความต้านทานด้วยนะ ตัวโช้คอะ วัดความต้านทานได้ สี่สิบเก้า โอห์มนะเมื่อกี้ ต่อไปโช้คแล้วก็เข้า C ตัวที่สอง แล้วก็ R แล้วก็ C และผมจะมาเข้าชุด C Farm ตัวนี้นะครับ C Farm ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย ไมโครฟารัดเองนะครับ เห็น C เยอะๆอย่างนี้นะ ค่ามันน้อยนะ ค่ามัน ยี่สิบสอง ไมโคร ผมทำกันทำการขนานกัน สิบ ตัวใช่ไหม ยี่สิบสอง คูณ สิบ ก็ได้ สองร้อยยี่สิบ ไมโครฟารัดเองนะครับ แต่โวลต์น่ะ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ก็คือทำให้มันดูเท่เฉยๆนะเพื่อนนะ เพื่อนๆจะใช้ C ค่า สองร้อยห้าสิบ เลยก็ได้นะครับ คือมันมีอุปกรณ์อยู่ไง ผมก็เลยอยากจะประยุกต์เอามาใช้ให้มันหมดนะ เก็บไว้มันรกบ้านนะเพื่อน โช้ค R ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ อ่า สี่สิบ กว่าโอห์มเนี่ย มันตัวละ เก้าสิบ นะครับ ตัวละ เก้าสิบ โอห์ม ขนานกันก็เหลือ สี่สิบห้า โอห์มนะ เมื่อเข้า C แล้วนะครับ เราก็ต้องจัดการกับ C อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ เอ่อ ผมคิดว่าขั้วลบเนี่ยผมจะจ้ำมันถึงกันครับ ขั้วลบเนี่ยผมจะจ้ำให้ C มันถึงกันแล้วค่อยไปลง C ตัวนี้ไปลงนี่เนาะ ไปลงกาวไฟสูงกาวรวมนะครับ อันนี้ผมก็จะขนานเข้าไปอีกนิดหน่อยนะ นี่เข้านี้ มันยังไม่มีประจุนะครับ ก็ไม่อันตรายเท่าไหร่ สองตัวนี้ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครนะครับ แอมป์หลอดใช้ไม ค่าเก็บประจุเนี่ยน้อยนะครับ ใช้ไม่เยอะ น่าจะไม่เกินพันไมโครนะครับ แอมป์หลอดตัวหนึ่งนะ ไม่เกินพันไมโคร แต่ว่า C ที่ใช้ในแอมป์หลอดอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น C ไฟสูงนะครับ ราคามันก็จะแพงนะครับ ตัวก็จะใหญ่ เพราะว่ามันต้องทนแรงดันเยอะๆไง แรงดันไฟ ดี ซี เนาะ เกือบพันโวลต์นะครับ บางที <coughs> คิดว่า ก็จะมาแถวๆนี้เนาะ เดี๋ยวลากมาหาไฟ B บวกดีกว่า ไฟ B บวกกะไว้จะวางไว้ที่นี่ มา จัดเลย เมื่อกี้รอ ตกใจ เมื่อกี้รอ <coughs> เดี๋ยวลากไฟ B บวกมาที่นี่ ตัวนี้เราก็จ้ำมาหานี่ โอเค แจ่ม <laughs> แจ่มหรือเปล่า ไม่รู้ เอ๊ะ ทีนี้สายไฟผมไม่มีสายแบบใหญ่ๆเลย ขอเป็นสายสีเทาแล้วกัน นี่ เนาะ เดี๋ยวสีดำเดี๋ยวมันจะเหมือนกัน ผมมีสายสีเทาอยู่ เอ้ย สีเหลือง อ่า เดี๋ยวใช้สีเหลืองนะครับ ใช้สีเหลือง ครับ อันนี้เป็นขดไฟสูง ขดไฟสูง เราจะโยงไปหาไฟ B บวกครับ คอนเซปต์ของเราก็คือจะใช้สายสีเหลืองกับสีดำนะครับ สำหรับในการเดินวงจร กี่ที่นี่ เมื่อกี้เสร็จแล้วก็โยงมาที่หลักพักสายนะครับ ไปใต้ใต้หน่อย ถึงบ่อถึงบ่อ ดูเหมือนแล้วจะไม่ถึง ไม่ถึงนะครับ ไม่สวยครับ ถอดครับ ไม่สวยนี่ถอดเลย สีเทาเหมือนเดิม <laughs> นี่ จัดการไร้ตะกั่วซะ ใช้สายเส้นใหญ่ๆนิดนึงนะครับ ไฟ B บวกนะ ว่ากันเหนียวไว้ก่อน แต่กระแสมันไม่เยอะครับ กระแสเป็นมิลลิแอม ไม่ถึงแอมหรอก ชืบ จะเดินไฟ B บวกมาที่นี่ ล่อมา ล่อมา เอ๊ะหรือว่าจะไปทางไหนดีเพื่อน ทางนี้แล้วกัน ทางนี้แล้วกันนะครับ ไป B บวก มาทางทางแบบพักเก็บไฟหน่อย อ่า โอเค ลงนี่ อันนี้เราก็ตัดปลายทิ้งนะครับ อืม ชืบ ตีเกลียวสายนิดนึง ผมจะบัดกรีลงนี่เลยครับ นี่โคนของหลักพักสาย จะได้แบบติดแน่นแน่นหนานะครับ โอเค <coughs> ต่อไป ไฟสูง เข้าขา เข้าขาอะไร สี่กับหก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กับหกอยู่ติดกัน ใกล้ๆกัน ก็คือเป็นไฟ เอ ซี เข้ามานะครับ สองร้อยสามสิบโวลต์นะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ ใช้กระแสนิดเดียวนะครับ เหลือเฟือนะครับ สำหรับทำแอมป์หลอด มันจะไปหนักพวกไฟจุดไส้หลอดนะครับ สำหรับแอมป์หลอดเนี่ย หม้อแปลงลูกนึงนี่โอ้โห ลูกเบลเลอร์เลยครับ เพราะว่ามีทั้งไฟจุดไส้หลอดไฟสูง ไฟจุดไส้หลอดหนึ่ง ไฟจุดไส้หลอดสองอีก โอ้ เยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ผิดนะครับ นี่ผิด <laughs> เกือบนะครับ เกือบ แหม นับให้ดี นับให้ดี เกือบไปแล้ว อาจจะทำให้หลอด ห้า ยู สี่ เสียได้เลยนะเนี่ย แต่ถ้าเป็นขาที่ไม่ได้ใช้งานก็ ก็อาจจะไม่เสีย อ่า มีเด็กแว้นนะครับ ผ่านมา สี่กับหก ผมจะทำการบัดกรีนะ ครับ ก็บัดกรีไปเรียบร้อยนะครับ สำหรับ Center Tap นี่ Center Tap อยู่ไหน เวลาเราจะใช้หลอด ห้า ยู สี่ เนี่ย ให้สั่งพัน Center Tap นะครับ ให้สั่งพันแบบมี Center Tap มันจะง่ายครับเพื่อน เราจะได้ไม่ต้องมาใช้ไดโอดเพิ่มนะครับ ซึ่งมันไม่เหมาะเลยนะครับ ผมไม่ชอบเลยนะ ก็คือหลอดก็หลอดไปเลยนะครับ บางคนต้องเอาไดโอดมาเปิดหลอด <laughs> ประหลาดนะครับ อ่ะ center tap ลงนี่แล้วกัน ไม่ใช่สีดำอีก ไม่เป็นไร ไฟสูงมันจะเข้าขาสี่กับขาหก ใช่ไหม แล้วมันจะถูกไปลงที่ขาแปดนะครับ ในส่วนของขาแปดเนี่ยถามว่าทำไมมันไม่ช็อตกับไฟจุดไส้หลอดไม่ครับ เพราะว่าเราลงกาวคนละที่กัน มันคนละขดนะครับ เพื่อนอาจจะงงนะ แต่ว่าไม่ต้องงงนะครับ ถ้าเรารู้พื้นฐานพวกนี้เราสามารถทำหลอด สามร้อย บี ได้นะครับ พวกหลอด Direct Heat นะครับ หลอดที่มีสี่ขานะเพื่อนๆ สามร้อย บี ตระกูลเนี้ย มันก็เหมือนหลอด ห้า ยู สี่ นี่แหละ เป็น Direct Heat นะครับ แต่ผมก็ไม่เคยลองสักทีนะหลอด สามร้อย บี พวกเนี้ย เพราะว่ามันราคาแพงนะครับ ไม่ไหวครับ ไม่เล่นดีกว่า ต่อไป พอตัวนี้มาที่นี่ เราก็เอา C ชุดนี้ แล้วก็จะเดินสายมาที่นี่ เป็นการคร่อม เป็นการขนาน C เพิ่มเข้าไปนิดหน่อย ที่นี่ C ตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยงนะครับ เป็นกำลัง supply ให้กับแอมป์หลอดของเรา เดี๋ยวกาวตัวนี้ต้องไปลงนะครับ ไม่ลืม ผมไม่ลืมนะครับ <laughs> แต่เกือบจะลืมนะ ไฟ B บวก เดี๋ยวเราก็ทำการเก็บสายโซนนี้ให้เสร็จ ไป เก้า ใช้สายสีดำครับ ผมมีสายสีดำอยู่เนี่ย ชึบชึบ โดยประมาณ คือวิศวกรกับวิศวกะเนี่ย มันก็ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ นะ วิศวกรก็มาจากวิศวกะนะครับ พอเรามาเป็นวิศวกร เราก็ต้องเป็นวิศวกะด้วยนะครับ ต่อไป เราก็จะต่อลงที่นี่เลยแล้วกัน สามประกบแล้วเนี่ย อ่า สามประกบแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทำการสอดใส่นะครับ ทำการสอดใส่ เราก็จะตีขึ้นมาคู่กับ ไฟ V บวกนะ เพราะว่าขนาดสายมันพอๆกัน ชึบ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเดินภาคจ่ายไฟนะ เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการเดินภาคจ่ายไฟ โดยใช้หลอด ห้า ยู สี่ นะครับ ผมจะไม่ค่อยเขียนวงจรเป็นหลอด ห้า ยู สี่ เพราะว่ามันยุ่งยากเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วเนี่ย มันก็สามารถไปประยุกต์ใช้กับวงจรอื่นได้หมดเลยนะครับ ทั้งปี จะใช้กับปี ใช้กับแอมป์หลอด EL สามสี่ EL แปดสี่ เค ที แปดแปด สามร้อย บี แล้วแต่ท่านนะครับ <laughs> เอาไปโมไปดัดแปลงได้เลย โอเค นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะ เราจะได้ไฟ B บวกออกมานะครับ แล้วไปจ่ายให้กับวงจร ฟุบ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  นี่ <laughs> เหมือนง่ายนะครับ อืม สำหรับหลอด ห้า ยู สี่ ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ นะ ที่จริงผมทำไว้ให้ดูหลายรอบแล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ มันถือว่าเป็นการทบทวนนะ เอาคลิปใหม่ๆมาทบทวน นี่ ตัวนี้จะเป็น C Farm ที่ผมทำไว้นะครับ แต่ทีนี้มันเกิน มันไม่มีที่ลงผมเลยตัดทิ้ง มันก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหม เราบัดกรีลงไปใต้แผ่นปริ้น ทีนี้ มันก็จะมีขั้วลบกับขั้วบวก ขั้วบวกอยู่ตรงข้างใน เราก็จะจำขั้วบวกถึงกันให้หมด ลบถึงกันให้หมด ทีนี้เราก็โยงสายบวกกับลบออกมา เป็นการขนานนะครับ ก็ได้ C หนึ่งตัวนะ ครับ ดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆ อ่า ให้ดูใกล้ๆอีกหนึ่งที โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านั้นด้วยนะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ